ไปกันใหญ่นะสำหรับแฟรนไชส์ Fast นะครับที่มีข่าวมาว่าภาคนี้นะมีทุนสร้างสูงถึง 340 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผม ทุนสร้างมากเป็นประวัติการณ์นะครับผมแล้วก็ติด top 3 นะหนังที่มีทุนสร้างสูงที่สุดตลอดกาลนะครับมันเป็นอย่างนี้ไปได้อย่างไรนะครับผมและมันมีที่มาที่ไปยังไงนะฮะเราจะไปดูกันเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้นะครับ มีรายงานว่า Universal เนี่ยได้ประกาศแล้วก็มีข้อมูลหลุดออกมานะฮะว่าหนัง Fast ภาค 10 นี้ฮะ Fast X เนี่ยฮะ มีทุนสร้างสูงถึง 340 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมซึ่งใกล้เคียงกับ Avengers Endgame นะที่มีทุนสร้างที่ 356 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับนะครับผม จากจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์ Fast นี่ฮะในปี 2001 นะครับก็คือ 20 ปีมาแล้วนะครับ ภาคแรกเลยฮะมีทุนสร้างแค่ 30 กว่าล้านเหรียญเท่านั้นนะครับผมแต่ภาคที่ 10 นี่ฮะ ผ่านมา 20 ปีนะฮะ มีทุนสร้างสูงถึง 300 ล้านนะครับนั่นก็คือเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าเลยนะครับผม มันเป็นทุนสร้างที่สูงมากนะครับผมแล้วก็เป็นหนังแอคชั่น ที่ลงทุนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะในพศนี้นะครับผม แม้ว่า Fast F9 เนี่ยภาค 9 จะกระแสไม่ดีนักแต่ทาง Universal ก็พูดคุยกับ ผู้ที่มีบทบาทตอนหนังแฟรนไชส์ Fast นั่นก็คือวินดีเซลว่าให้ปิดแฟรนไชส์นี้ในภาคที่ 10 นะครับซึ่งน่าจะแบ่งเป็น 2 part นะครับผมเป็นภาค 10 part 1 กับ part 2 นะครับแล้วก็ปิดแฟรนไชส์ Fast อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับผม ตามรายงานจาก The Wrap งบประมาณ Fast X เพิ่มขึ้นนะครับผมตอนนี้ไปแตะที่ 340 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจะเข้าโรงฉายในปีหน้านี้นะครับผมแต่ ทุนสร้าง 340 ล้านเนี่ยมันสูงที่สุดหรือยังนะในวงการฮอลลีวูดก็ต้องตอบว่ายังนะครับผมมีหนังที่มีทุนสร้างมากกว่านั้นอีกนะฮะ แล้วก็สูงที่สุดในโลกเลยนะครับผมหนังเรื่องเดียวนะครับนั่นก็คือ Pirates of the Caribbean or Stranger Tides นะฮะในปี 2011 นะครับ มีทุนสร้างสูงถึง 400 ล้านเหรียญเลยนะครับผมสูงที่สุดตลอดกาลแล้วก็สูงกว่าอวตารนะครับผมในหนังภาคเดียวนะครับผมแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็คงจะเป็น Endgame นี่นะครับ มีเหตุผลหลายอย่างนะครับที่ทำให้ Fast ภาคที่ 10 เนี่ยมีทุนสร้างที่สูงนะครับนั่นก็คือเรื่องของอัตราเงินเฟ้อด้วยฮะหลังโควิดแล้วก็มีสงครามนะครับผมอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับผมมันทำให้มีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นและรวมถึงนะฮะมาตรการโควิดด้วยนะครับผมที่ต้องตรวจนักแสดงทุกคนนะครับผมทุกวี่ทุกวันเลยนะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ประเภทนี้นะฮะเข้ามาด้วยนะครับโปรโตคอลตรงนี้นะครับผมเข้ามานะครับรวมถึงนะฮะเหตุการณ์สำคัญนะครับผมที่จัสตินลินเนี่ยฮะถอนตัวจากผู้กำกับนะครับผม ในช่วงนี้เนี่ย ก็ต้องขยายเพื่อรักษากองถ่ายไว้นะฮะ มีข่าวมาว่า Universal นะฮะ ต้องจ่ายถึงวันละ1ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับผมในการ รักษากองถ่ายแล้วก็โปรแกรมถ่ายทำนะให้มันยืดออกไปนะครับวันละ1ล้านเหรียญนะครับตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นต้นทุนที่บวกเพิ่มเข้าไปแต่ในตอนนี้เนี่ยฮะได้ผู้กำกับเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือหลุยส์ ลัสตีเยียนะครับผมแล้วก็กำลังถ่ายทำกันอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วฮะคาดว่าจะปิดกล้องในเร็วๆนี้นะครับผม อีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือหนังเรื่องนี้นี่ฮะจะมีดาราเยอะเลยนะครับผม ตั้งแต่วินดีเซลนะฮะที่มีข่าวมาว่าได้ค่าตัวเนี่ย20ล้านเหรียญเลยนะครับ เรารวมถึงนักแสดงเจ้าเก่าที่อยู่กับเฟรนไชส์นี้มานานนะครับก็คือมิเชลโรดริเกซนะครับผมโจนาน่าบูสเตอร์นะไทริสกิฟสันนะครับแล้วก็ลูดาคริสนะฮะ นักแสดงเจ้าเก่าพวกนี้ฮะที่เล่นมาหลายๆภาคเนี่ยต้องได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผมไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะแต่เพิ่มขึ้นซึ่งพอรวมๆกันหลายคนเนี่ยมันก็มาก นะครับผม แล้วก็นักแสดงหน้าใหม่นะครับผมใครบ้างซุงคังนะครับผมบีลาสันเจสันมามัวจอห์นซีน่านะครับผมชาริสเชอโรนนะอารันลิสสันนะนาตาเลียเอ็มมานูเอลนะครับผมเฮเลนเมเลนนะสกอตอีทวูดไมเคิลลูเกอร์ริต้าโมเรโนแอน ดานิล่าเมโชนะครับผม รวมๆกันเนี่ย นักแสดงหลักๆนะครับผมประมาณ15คนนะฮะ แล้วก็มีชื่อนะครับผมนักแสดงเหล่านี้นะครับผมเจ้าเก่าบวกนักแสดงใหม่นะครับผม ค่าตัวเท่าไหร่นะฮะรวมๆกันเนี่ยมันก็เยอะนะฮะงบประมาณตรงเนี้ย มันก็เลยสูงแล้วก็บานปลายไปนะครับผมทุนสร้างระดับ350ล้านนะครับผมถือว่าแตกต่างจากภาคที่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับภาคที่แล้วนะฮะ Fast 9เนี่ยมีทุนสร้างที่200ล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นระดับมาตรฐานที่สูงเป็นบล็อกบัสเตอร์นะฮะ200ล้านเหรียญแต่ภาคนี้นะฮะ แบ่งเป็น2 part ระดับ350ล้านเนี่ย ก็สูงมากเลยนะครับผม CG Effect ต่างๆนะต้องมากขึ้นเป็นทวีคูณนะจากภาคที่แล้วนะครับ ฉากผาดโผนเป็นแน่นะครับผมติดตามดูกันได้นะครับผมจะต้องยิ่งใหญ่โดดเด่นนะครับสำหรับ Fast 10นะครับผม มีกำหนดเข้าฉายนะฮะวันที่19พฤษภาคมปี2023นะครับสำหรับ Fast 10 ภาคสุดท้ายนะฮะผมโอเคนะ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูตอนอื่นได้ที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ